ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีธนูก็คือดาวพฤหัสนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวประจำตัวของคุณโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่ณเรือนราศีเมษถือว่าการขับเคลื่อนชีวิตของคุณนะครับไปได้ดีเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวอยู่ในเรือนของธาตุไฟและยังได้ตำแหน่งที่ดีอย่างราชาโชคอีกด้วยเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนชีวิตของชาวราศีธนูจึงขับเคลื่อนชีวิตไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวเรียกได้ว่าทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอกับโอกาสที่ดีในชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะภพเรือนตรงนี้ที่ดาวประจำตัวของชาวราศีธนูโคจรเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นภพเรือนของปุตตะปุตตะแปลว่าเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่การริเริ่มเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูบางคนอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ในชีวิตของคุณการเริ่มต้นใหม่ชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันถือว่านะครับอิทธิพลของดาวประจำตัวที่โคจรอยู่ในภพปุตตะณเรือนเมษตรงนี้ค่อนข้างได้ผลลัพธ์ที่ดีเลยทีเดียวแต่ก็อาจจะมีความอึดอัดและก็ความอึมครึมเกิดขึ้นได้จากดาวราหูที่อยู่เคียงข้างกับดาวพฤหัสเช่นเดียวกันแต่โดยภาพรวมแล้วครับดาวพฤหัสเองติดตำแหน่งเป็นราชาโชคขณะที่ดาวพระราหูนะครับติดตำแหน่งเป็นเทวีโชคก็ยังเป็นจุดของการเกื้อกูลซึ่งกันและกันอยู่เป็นอย่างดีส่งผลทำให้ชาวราศีธนูหยิบจับหรือทำอะไรโดยเฉพาะใครที่คิดจะริเริ่มหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้เรียกได้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จและก็เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีธนูก็คือดาวพุธนั่นเองอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวประจำตัวด้านการงานของคุณโคจรได้ตำแหน่งที่ดีอย่างยิ่งอยู่ในเรือนของราศีสิงห์เรือนธาตุไฟเท่ากับว่าการงานของคุณขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างดีเลยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับดาวพุธณตำแหน่งนี้ยังติดตำแหน่งที่ดีอย่างตำแหน่งของอุจจาวิราชมหาจักรและก็ราชาโชคอีกด้วยซึ่งต้องบอกว่าการที่ดาวพุธของคุณติดตำแหน่งที่ดีแบบนี้ก็เท่ากับว่าการงานของคุณจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายของคุณได้อย่างมากกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ฉะนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวการงานติดตำแหน่งที่ดีแถมอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างราศีสิงห์และภพนี้เป็นภพเรือนของสุภะสุภะคือเรื่องราวของความสำเร็จและก็เรื่องราวของการเติบโตก็เท่ากับว่าการงานมีเกณฑ์การพัฒนาการงานมีเกณฑ์เติบโตหรือเรื่องราวของการงานจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของคุณนั่นเองก็ถือว่านะครับจุดจังหวะของการงานของคุณเป็นจุดจังหวะในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีอย่างยิ่งแล้วก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวถ้าเกิดใครคาดหวังนะครับในเรื่องราวของการที่มีเป้าหมายเกี่ยวกับการงานอยู่ก็จะสามารถสำเร็จได้ตามเป้านั่นเองยิ่งจังหวะนะครับที่ดาวอังคารย้ายเข้าไปสู่ในเรือนของกัมมะหรือการงานนะครับในวันที่สิบแปดสิงหาคมในเวลาตีสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ช่วงเวลานี้แหละครับจะยิ่งเป็นจุดของการที่เรียกว่าหลายๆคนที่คิดจะริเริ่มหรือเริ่มต้นอะไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงงานแล้วแล้วก็จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่าดาวอังคารมาจากภพเรือนของปุตตะปุตตะแปลว่าเรื่องราวของการได้เริ่มต้นการที่ดาวอังคารโคจรไปอยู่ในกัมมะหรือในเรือนการงานแบบนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่าคุณจะสามารถเริ่มต้นหรือเห็นโอกาสเห็นลู่ทางเกี่ยวกับการทำธุรกิจใหม่ๆหรือช่องทางการเริ่มงานใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นใครคิดจะเปลี่ยนงานในช่วงเวลานี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีใครคิดจะมีการโยกย้ายขอโยกย้ายก็จะประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันใครคิดขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ไปอยู่ในสายงานอื่นก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่สิบแปดสิงหาคมจุดของการลงตัวของคนที่คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีมากๆนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีธนูก็คือดาวเสาร์นั่นเองการที่ดาวเสาร์ของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมซึ่งถือว่ามีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนตรงนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวเพราะถือว่านะครับอิทธิพลของดาวเสาร์ได้อยู่ในเรือนของคู่มิตรนั่นเองนอกจากนั้นการที่ดาวเสาร์ของคุณอยู่ในเรือนราศีกุมตรงนี้ยังติดตำแหน่งที่ดีเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยเท่ากับว่าการเงินของคุณมีโอกาสเติบโตมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องเกิดขึ้นนั่นเองสิ่งตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของที่จะทำให้คุณนะครับชาวราศีธนูเกิดความมั่นคงเกิดความมั่งคั่งไปได้ตลอดทั้งปีกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะจังหวะที่ดวงดาวอื่นๆ support นั่นเอง ฉะนั้นนะครับอิทธิพลของชาวราศีธนูช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ลงตัวและก็มีเกณฑ์การที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะส่งผลในเรื่องราวของการสำเร็จที่จะทำให้ชาวราศีธนูมีความมั่นคงขึ้นเติบโตขึ้นในสายการเงินของคุณนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่การเงินของชาวราศีธนูนับว่ายังเป็นเดือนที่ดีอยู่เป็นเดือนที่คุณขับเคลื่อนได้และก็มีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องราวของการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเกิดขึ้นได้ถ้าคุณนะครับคาดหวังเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าการเงินเป็นจุดที่ดีอย่างยิ่งนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีธนูก็คือดาวพุธนั่นเองก็ถือว่าดาวพุธนะครับเป็นทั้งดาวประจำตัวด้านการงานและก็แถมเป็นดาวประจำตัวด้านความรักเกิดขึ้นได้ด้วยเพราะฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพุธติดตำแหน่งที่ดีเหมือนที่บอกไปแหละครับว่าได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชมหาจักรและก็ราชาโชคนับว่านะครับในเรื่องของความรักของคุณก็ดีตามเหมือนกับในเรื่องงานนั่นแหละครับก็คือมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นยิ่งอยู่ในเรือนของราศีสิงห์ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนของสุภะสุภะก็คือเรื่องราวของการพัฒนาเติบโต ก็เท่ากับว่าใครคาดหวังการพัฒนาให้เติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้น หรือนะครับความสัมพันธ์ต่างๆที่พัฒนาแบบก้าวกระโดดช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นจุดที่คุณลงตัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวศุกร์เองก็อยู่เคียงข้างกับดาวพุธตรงนี้ ก็ยังเป็นจุดที่ดีอยู่ศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีมีเสน่ห์กันเป็นอย่างดีฉะนั้นช่วงเวลานี้ชาวราศีธนูจะมีเสน่ห์ในการที่จะเรียกให้คนมาสนใจคุณได้โดยเฉพาะใครที่ยังโสดอยู่ก็มีโอกาสที่คุณจะสละโสดเกิดขึ้นได้ในการเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ในชีวิตของคุณเปิดโล่งแล้วนั่นเองฉะนั้นใครคิดนะครับที่จะเริ่มสละโสดหรืออยากจะมีโอกาสในการที่จะได้เจอคู่รักที่ถูกใจเข้ามาถือว่าในเดือนสิงหาคมนี้ก็เป็นเดือนหนึ่งที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจเข้ามาหรือก็เป็นเดือนหนึ่งในการที่คุณจะลุ้นได้นะครับกับการที่คุณจะได้เจอกับโอกาสที่ดีๆเกี่ยวกับความรักที่นะครับจะมีคนมาชอบพอคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะถือว่าช่วงเวลานี้ดาวประจำตัวของชาวราศีธนูมีเสน่ห์เป็นอย่างดีครับในการที่จะทำให้คุณนะครับสามารถที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาหาคุณได้โอกาสดีๆเกี่ยวกับความรักของคุณจึงมีโอกาสเกิดขึ้นได้ดีที่จะทำให้คุณเองรู้สึกดีๆเกี่ยวกับความรักและก็เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นั่นเองฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักคนโสดลงตัวเป็นอย่างดีคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เช่นเดียวกันจะมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีและก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีจะมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์เติบโตจะมีโอกาสที่คุณจะมีเกณฑ์การคุยถึงอนาคตการวางรากฐานชีวิตรวมถึงใครยังไม่แต่งงานก็จะมีการคุยในเรื่องราวเกี่ยวกับการเติบโตถึงขั้นขอแต่งงานได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงนับได้ว่านะครับในเดือนสิงหาคมนี้เรื่องความรักของคุณก็ถือว่าเป็นเดือนที่ลงตัวอีกเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกัน และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้ก็ต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีธนูนั้นนับว่าเป็นจุดที่เรียกว่าดีในทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานนะครับที่คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จและก็มีโอกาสที่จะลงตัวและก็มีโอกาสในการที่คุณจะเห็นลู่ทางและก็โอกาสใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและก็รวมถึงในเรื่องของการเงินนะครับที่คุณจะมีโอกาสได้รับการเงินที่ก้อนใหญ่ก้อนโตมีความมั่นคงการเงินมากขึ้นความรักก็เช่นเดียวกันนะครับความรักก็จะเป็นจุดลงตัวที่จะทำให้ชาวราศีธนูเองมีโอกาสที่จะสละโสดได้หรือใครนะครับที่มีรักอยู่ก็จะมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ต่อยอดเติบโตขึ้นมาได้เลยทีเดียวจึงส่งผลทำให้นะครับในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับชาวราศีธนูนั้นนับว่าเป็นเดือนที่ดีมากเพราะชาวราศีธนูถือว่าเป็นเดือนที่ดีในทุกๆด้านกันเลยทีเดียวแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับ